ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าว ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าวแปลว่าอะไร ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าว หากเป็นในตำราทำนายฝัน หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าวเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ ผลกำไร ธุรกิจการค้าเจริญงอกงามดี เราก็มาดูกันนะคะว่า ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าว แปลว่าอะไร ความอุดมสมบูรณ์ การทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ฝันเห็นเคียวเกี่ยวข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้ลูกชายนะ เพราะใบนี้หมายถึงผู้หญิงที่ได้ลูกชาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีเกณฑ์ได้ลูกสืบสกุลเป็นลูกชาย มีเรื่องให้ต้องกุ้มใจอยู่บ้าง เป็นเรื่องที่คุณน่ะ ก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ มันจะมีคนอิจฉาริษยาคุณแล้วหาเรื่องแกล้ง คุณจะได้มีความสุขกับครอบครัวค่ะ พ่อแม่ลูกสามีตัวคุณน่ะมีความสุข หน้าที่การงานคุณก็ก้าวหน้า หากคุณมีปัญหาหรือเครียดอะไรให้ลองไปปรึกษากับหมอดูมันมีคนที่อิจฉาคุณนะ เป็นผู้ชายอายุมากกว่าคนหนึ่ง มีผู้ชายอายุมากกว่าคุณคนหนึ่ง ต้องการจะเอาชนะคุณ เขาคิดไม่ดีกับคุณ มีสิทธิ์ที่ว่าคุณเนี่ยจะถูกใส่ร้ายป้ายสี โดยที่จุดประสงค์ของคนคนนี้เหมือนเขาไม่อยากเห็นคุณมีความสุข มีผู้ชายแก่มีผู้ชายที่อายุมากกว่าจ้องหาเรื่องเขามีความคิดอยากจะแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีคุณ เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นคุณมีความสุข คนคนนี้เป็นผู้ชายอายุมากกว่านะ แก่กว่าคุณน่ะ เนี่ยเป็นผู้ชายที่แก่กว่า อันนี้คือเจตนาไม่ดี อันนี้คือต้องการเอาชนะเจตนาไม่ดี อันนี้คือการนินทาว่าร้าย เหมือนอยากจะให้คุณป่วย อยากจะให้คุณทนทุกข์ แต่ช่วงนี้คุณดวงขึ้นค่ะ หน้าที่การงานของคุณก้าวหน้าดีเลขนำโชค 1 4 1 4 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ